ครับสวัสดีมาพบกับช่องนายดังในวันนี้มาดู สามหกนะครับณเขื่อนสายโทหก ชลประทานนะครับ มีหลายมีหลายค่ายครับทั้งอีซูซุ ฮิโน่ไอหลง อ่าดูครับ ยาวครับ นี่เป็นรถบดใหม่ล่าสุด ตอนนี้อยู่สายโทหกใต้นะครับ ติดกับชายชายแดน สายตะกู กับชายแดนบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยเล่นทายากเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ้าว มีทั้ง หนึ่ง เอฟ นะครับสองร้อยหก มีทั้งสามยี่สองเจ็ดสามหกนะครับ เป็นงานทอย คันนี้น่าจะเป็นสองเจ็ดครับ เออไหวไหวเออไม่หมดไม่หมด สองเจ็ดครับ เป็นรถบด ซานี่นะครับ รถขุดก็ ซานี่ ฝั่งนี้สามรถบดหนึ่ง แล้วเป็นหลิวกงนะครับ นี่ขนาดน่าจะสิบห้าตัน ติดตู้แอร์ ดินนิ่มดีครับ โอ้ โอ้โอ้ จะมีช็อตเด็ดไหมอ๋อ เป็นล็อกกี้ครับน่าจะสองสี่ศูนย์ละ คันนี้อ่ะสามสี่สี่ คันนี้น่าจะสามสี่สี่ครับ เป็นงานทอยนะครับ ยาวดีครับคันนี้ เดิมน่าจะรถ รถการ์ดนะดูแล้วอ๋อจริงๆด้วยครับ เดิมรถการ์ด บริษัทเอกลักษณ์เอนจิเนียร์เจเนริ่งสระบุรี นี่เป็นไอ้หลง เอ็ม หก นะครับอ๋อหัวปลาดุก ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่น่าจะเป็นสองยี่อ่าสองร้อยสิบหรือสองร้อยสี่ แต่เป็นหัวนางฟ้าสวยครับ อ๋อนึกว่าใคร เป็นงานทอยครับ เออไหวไหมเรา อันนี้สามสี่สี่ เดิมน่าจะเป็นรถการ์ดครับ ทอยจากอีกฝั่งไม่อีกฝั่งครับ อันนี้เป็นหลง น่าจะทีดี แรงทุกคันครับ อ๋อ แรงทุกคันแรงทุกคันอ๋อล็อกกี้ คันนี้น่าจะเป็นสองสี่ ฟังจากเสียงนะครับ อ๋อ แรงทุกคัน โดนเป็นสองเจ็ดครับ สองเจ็ดสองเจ็ดสามยี่เยอะอยู่ครับหลายคันอยู่ นี่เป็น เอ็ม หก ล็อกกี้ สามสี่สี่ นั่นน่าจะเป็น สาม เอ็ม ครับ อันนี้ไอ้หลงบดุกตาหวาน แล้วก็ เอ่อหลง น่าจะ ที เอฟ โหเดา ใส่ประมาณ หนึ่งแล้ว ดูมาดูคันนี้ครับใส่กี่ตัก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใส่กี่ตัก จะเป็นซันนี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช นะครับอ่ะ ดู อันนี้สองตักดังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่หกตักนี่ครับ ใช่อ้าว เป็นรถซันนี่หนึ่งสองสามสี่ สี่คันห้าหกเจ็ดน่าจะสิบคันครับ